สวัสดีครับ พี่ๆทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับ พบกับผมบีคิงนะครับ ขายที่ดินปราจีนบุรีนะครับ ผมจะพา ทุกๆท่านมาชมที่ดิน อีกหนึ่งแปลงนะครับจำนวนสองไร่นะครับ แปลงนี้นะครับสองไร่นะครับ ติดถนนสองด้าน ด้านข้างแล้วก็ด้านหน้านะครับผม มีน้ำประปา มีไฟฟ้านะครับ หน้าที่ดินเนี่ยไฟฟ้านะครับผม ไฟฟ้านะครับ เสาไฟ ตรงนี้เสาไฟข้ามมานี่ยังไม่ได้ต่อนะครับ แต่ว่า ไฟฟ้าเนี่ย เวลาขอก็ ให้การไฟฟ้ามาต่อให้นะครับ ขอไฟ แปลงนี้จำนวนสองไร่นะครับ ยกแปลง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทนะครับผม ส่วนหนึ่งด้านหน้าถมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านหน้าแปลงจะจะถมไว้เรียบร้อยแล้ว นะครับ รอบข้างก็จะเป็นที่สวน แล้วก็ที่นาด้านข้างแปลงก็จะเป็นที่นานะครับ ขุดโคกหนองนาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามภาพมุมมุมสูงนะที่ที่ที่ผมถ่าย ให้ชมนะครับ แล้วก็นี่มีเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านทำสวนอยู่สวนกระท้อน สวนทุเรียนนะครับ สวนมะม่วง ลองกอง นะครับ ถนนตรงนี้ก็ อบต.นะครับ เดี๋ยวเขาจะพัฒนาเป็นเป็นถนนคอนกรีต ถนน ทางเข้าออกสะดวกนะครับ เพราะว่าติดถนนด้านหน้าเลย เขาก็แปลงนี้สองไร่นะครับ ตรง ทางนี้ก็ออกทะลุออกไปถนนลาดยาง ที่จะไปเส้น สามสิบสามสุวรรณศรนะครับ ตรงนี้จะห่างถนนสุวรรณศรประมาณ สี่กิโลเมตรเท่านั้นเอง เป็นโฉนดคุดแดงครับมีหลักหมุดหลักเขตแล้วเรียบร้อยนะครับ แปลงนี้ ด้านข้างก็จะติดยาวไปเลยนะครับ ด้านข้างของที่ดินประมาณเก้าสิบกว่าเมตร ติดถนนด้านข้างนะครับตรงนี้เป็นถนนสาธารณะ ด้านหน้าก็คือถนนสาธารณะนะครับไม่ใช่สวนบุคคลเนาะ ตรงด้านหน้านี่ก็จะถมไว้แล้วนะครับนี่ ถมไปเรียบร้อยแล้ว เหมาะทำสวนทำโคกหนองนานะครับโมเดล ซื้อไว้เก็งกำไรซื้อเก็บ เอาไว้เก็งกำไรได้นะครับเนี่ย ที่สวนสวยๆเลย นะครับที่นานะครับ ผสม ตรงนี้ก็ ถมสูงไปนิดนึงครับ ที่จริง ให้เสมอกับแปลงนั้นก็ได้นะครับปรับ ที่ดินแปลงนี้นะครับตั้งอยู่ตำบลวังดาลอำเภอกบินทร์บุรีจังหวัดปราจีนบุรีครับ ห่างจาก ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตรนะครับผม ห่างจากตัวชนชลบุรีนะครับประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเมตร ประมาณนี้นะครับ กรุงเทพก็ ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะครับ เข้ามา ทางเข้าทางออกสะดวกครับ น้ำไฟมีเพื่อนบ้านมี นะครับ ที่ดินสองไร่ โล่งๆนะครับเนี่ย ที่นานะนาตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ น้ำไม่ท่วม เหมาะทำโคกหนองนาทำสวน นะครับตรงนู้นก็ปลูกจะปลูกทุเรียนนะครับ ตรงนั้นตรงเพื่อนบ้านขุด ข้างๆนั่นก็เป็นโคกหนองนา พี่ๆท่านใดสนใจที่ดินแปลงนี้ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สวยๆเลยเนาะ ถ้าถมก็ ตรงนี้ไม่ไม่ไม่เยอะนะครับแปลงนี้ถมถมตรงนี้เพราะว่าด้านหน้าก็ถมไปแล้วส่วนหนึ่ง นะครับถ้าทำสวน สวนทุเรียนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเนี่ยแปลงแปลงด้านหน้าเนี่ยตรงตรงบ้านเนี่ยก็เมื่อก่อนเดิมๆก็เป็นที่นานะครับ เขามาถมแล้วก็ทำสวนปลูกสวนทุเรียนกัน น้ำไฟก็มีพร้อมแล้วนะครับ ปลูกบ้านทำสวนได้เลย สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ผมบีคิงก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าท่านใดที่อยากทราบรายละเอียดนะครับ ก็ติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ สอง หก สี่ ห้า นะครับ เอ่อ ไลน์ก็ Kingdom สองห้าสามสี่ ครับ Kingdom สองห้าสามสี่ นะครับผม ทักแชทแอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับ สอบถามรายละเอียดเส้นทางพิกัดนะครับ ก็แปลงนี้ไม่มีอะไรมากครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอที่ดินเพียงเท่านี้นะครับอ๋ออย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะเพื่อจะได้นำเสนอแปะที่ดินแปลงต่อๆไปให้ทุกท่านได้ชมกัน ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ ขอขอบคุณครับ